สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เกาะเจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันค่ะ กับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศนะคะ ช่วงแรกเราจะไปเจาะตลาดในช่วงภาคเช้ากันก่อนนะคะ ตลาดหุ้นไทยนั้นมีสัญญาณของการฟื้นตัว rebound ขึ้นมานะคะ หลังจากที่พักฐานนะคะ เพราะว่าไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุดได้นะคะ แผ่วลงมาตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วค่ะ ติดตามบรรยากาศนะคะในช่วงเช้าได้ในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ SET Index ในช่วงภาคเช้ามาปิดตลาดอยู่ในแดนบวกนะคะ เป็นการปรับตัวขึ้นมาได้ถึง แปด จุดนะคะ แต่ว่า volume การซื้อขายไม่ได้หนาแน่นมากนักนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท โดยเซ็ตมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกจุดสี่สาม จุดนะคะ ในขณะที่ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ บวกมาประมาณ สอง จุด ปิดไปที่ สองร้อยห้าสิบจุดสองหก จุด ด้วย volume การซื้อขาย เก้าร้อย ล้านบาทค่ะมาต่อกันที่ห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะคุณผู้ชมกลุ่มของพลังงานนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในช่วงภาคเช้าของวันนี้นำโดยตัวของ พี ที ที อี พี ขึ้นมา สี่บาทห้าสิบ สตางค์ปิดไป หนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะคะ ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลงที่ สามสิบสาม บาท เค แบงก์ บวกมาประมาณ สาม บาท ปิดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ซี พี โอ ไม่เปลี่ยนแปลงที่ สี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เดลต้าค่ะ ก็หลังจากที่ไม่ผ่านตัวไฮเก่านะคะ ก็มีสัญญาณของการพักลงมานะคะ ตอนนี้เริ่มฟื้นขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เดลต้าเองนะคะ มาปิดที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ ปรับตัวขึ้นมาได้ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เอาละค่ะ เจาะลึกพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศพร้อมกำหนดกลยุทธ์การลงทุนเลือกหุ้นเพื่อลงทุนในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ร่วมพูดคุยกันได้ในช่วง Wealth Talk ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะ จากคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ การฟื้นตัวขึ้นมาในรอบนี้มีโอกาสกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดไหมคะ ตอนนี้ถ้าดูทั้ง valuation ก็ดี technical ก็ดีนะคะ
ครับ
upside ของ Set Index ในช่วงที่เหลือของปีนี้ไตรมาสที่ สี่ พี่รองมองว่ากรอบด้านบนอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่คะ
ครับสำหรับตัวของกรอบนะครับของตัว Set Index เนี่ยเราคิดว่าแนวต้านนะครับอาจจะค่อนข้างจำกัดนะครับสำหรับภาพของการฟื้นตัวนะครับเนื่องจากการปรับตัวลดลงนะครับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณในเชิงลบนะครับแล้วก็การกลับลงไปเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ย มันทำให้ตัวของ Set Index มีแนวโน้มนะครับแล้วก็โอกาสในการถอยลงไปนะครับที่โซนแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแนวรับสำหรับการปรับฐานในตัวของ Set Index นะครับแล้วก็ต้องพิจารณาต่อครับว่าการปรับฐานแล้วก็การลงเนี่ยหลุดแนวรับสำคัญเดิมนะครับที่เคยเป็นฐานแถวแถว หนึ่งพันสองร้อยแปด สองร้อยสามสิบ ลงไปหรือเปล่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นคีย์สำคัญสำหรับการย่อแล้วถอยสำหรับรอบนี้นะครับโดยที่แนวต้านใหญ่นะครับที่ Set Index เนี่ยจะต้องผ่านขึ้นไปให้ได้ก่อนก็คือ หนึ่งพันสามร้อย ครับถ้ากลับขึ้นไปได้เนี่ย Sentiment จะดูดีขึ้นสำหรับรอบนี้
ค่ะ ในแง่ของกลยุทธ์นะคะ ทั้งตัว เซ็ตห้าสิบ
ครับ
เองนะคะ แล้วก็กลยุทธ์ในการเข้าซื้อหุ้นนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ที่เราอาจจะต้องรอจังหวะตัวเลขที่พี่รองแนะนำเมื่อสักครู่นะคะ ควรจะต้องใช้กลยุทธ์แบบไหนคะ
ครับ ก็ถ้าดูในแง่ของตัวเอ่อ sentiment นะครับแล้วก็ในตัวของบรรยากาศณตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มูลค่าการซื้อขายนะครับในแง่ของ turnover เนี่ยมันเริ่มลดลงนะครับแล้วก็ไปกระจุกตัวนะครับอยู่ในเอ่อกลุ่มพลังงานนะครับสำหรับการดีดกลับในรอบนี้นะครับซึ่งตัวของ พี ที อี พี เนี่ยเราก็ค่อนข้างชอบมานานนะครับเพียงแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตอบสนองในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่ยังเป็นภาพของการไซด์เวย์อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยตัวของปตท.สผ.นะครับโครงสร้างเนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปที่บริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดได้นะครับก็ดูในตัวของสผ.ครับส่วนหุ้นหลักนะครับที่ยังมีทิศทางในเชิงบวกแล้วก็เป็นภาพของการเก็งกำไรนะครับก็คือตัวของศรีสวัสดิ์นะครับการฟื้นตัวในระยะสั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับโครงสร้างแบบนี้แหละครับถ้า
ค่ะ
ขึ้นต่อนะครับจะมีโอกาส ไปนะครับทดสอบแนวต้านที่บริเวณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บาทได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูในหุ้นที่มีสัญญาณซื้อหรือว่าสัญญาณการดีดกลับเนี่ยเฉพาะตัวนะครับน่าจะดีกว่าในแง่ของการดูภาพรวมหรือว่าการโฟกัสไปที่ราย sector สำหรับในช่วงนี้ครับผม
ค่ะพี่รองแนะนำจัดพอร์ตหุ้นที่ลงทุนได้ไหมคะในช่วงไตรมาสที่สี่นะคะเราจะหาธีมไหนลงทุนดีดอกเบี้ยขาลงนะคะเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะหรือว่าเป็น global play ดีคะ
ครับ ครับ โอ้ใช่ครับ ครับธีมหลักนะครับก็คงเน้นไปที่หุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับยังคงเป็นธีมหลักครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยไทยหรือดอกเบี้ยโลกเนี่ยนะครับดอกเบี้ยมันมีโอกาสที่จะลดหนึ่ง ครั้งอ่าอย่างน้อยๆในปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสลดอีกประมาณสองครั้งนะครับซึ่งตัวที่ได้ประโยชน์จริงเนี่ยก็จะเป็นในตัวของ เค ที ซี นะครับที่โครงสร้างของราคาเนี่ยก็ยังเป็น Sideway up แล้วก็ยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับรวมไปถึงตัวของ เอ็ม ที ซี นะครับราคาหุ้นเนี่ยย่อตัวลงมาในระยะสั้นแต่ว่าโครงสร้างแล้วก็ทิศทางที่เป็นขาขึ้นในภาพใหญ่เนี่ยก็ยังดูดีอยู่เพราะฉะนั้นก็ดูในหุ้นของกลุ่มเช่าซื้อแล้วก็กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยเป็นธีมหลักเลยครับสำหรับรอบนี้แล้วก็หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าครับ บีกิมนะครับกับการย่อแล้วถอยเนี่ยเรายังคิดว่าน่าจะยังเป็นภาพของการ
ค่ะ
ปรับฐานหลังจากข้ามในตัวของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูในตัวของโรงไฟฟ้านะครับเป็นตัวที่อาจจะมีเรื่องของเงินปันผลเนี่ยประกอบด้วยนะครับก็น่าสนใจครับสำหรับหุ้นในกลุ่มนี้ครับผม
ค่ะ มาดูตัวเดลต้าให้สักนิดนึงได้ไหมคะ ลุ้นเอ่อ all time high แล้วลากเซ็ตรอบนี้ได้ไหมคะ
ครับ สำหรับตัวของ Delta นะครับก็เอ่อแนวรับสำคัญนะครับที่ต้องไม่หลุดอ่าในภาพระยะสั้นก็คือหนึ่งร้อยหกสิบนะครับถ้าหลุดเนี่ยอาจจะมีการย่อลึกนะครับลงไปที่โซนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับ จุดที่ต้องเฝ้าระวังสำหรับตัวของ Delta ก็คือ ตัวเลขในเรื่องของการเอ่อส่งออกนะครับที่เมื่อวานนี้เนี่ยสภาพัฒน์เอ่อได้มีการประกาศในเรื่องของตัวเลขการส่งออกเนี่ยปรากฏว่าสัญญาณการชะลอตัวในเรื่องของการส่งออกมันมานะครับเพราะว่าเรื่องของ tariff เนี่ยนะครับมันเริ่มมีผลกระทบนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหานะครับ กรกฎาเป็นต้นมาดังนั้นเนี่ยในตัวของ Delta นะครับเราคิดว่าถ้าราคาหุ้นหลุดหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณในเชิงลบนะครับเพราะว่า รอบตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับเป็นต้นมาเนี่ยนะครับอาจจะจบรอบนะครับเพราะว่าได้ประโยชน์จากในเรื่องของการเร่งนำเข้านะครับก่อนที่จะมีเรื่องของประกาศภาษีนะครับของทางสหรัฐนะครับพอตัวของสัญญาณการชะลอตัวมันเกิดขึ้นเนี่ยไอตัวของเดลต้าเนี่ยอาจจะเป็นตัวสำคัญเลยที่พอเร่งนำเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับภาษีถูก ดันขึ้นสูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในตัวของเดลต้าเนี่ยอาจจะมีการชะลอในเรื่องของคำสั่งซื้อก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าหลุดหนึ่งร้อยหกสิบจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับเดลต้าครับผม
ค่ะ เค ซี อี กับ ฮาน่าล่ะคะ กราฟดูเอ่อเก็บได้ไหมคะ
ครับ ก็ตอนนี้ในตัวของ เค ซี อี ยังเป็นภาพของการเอ่อเรียกว่า ไซด์เวย์ เพื่อปรับฐานนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็ยังคงซึมลงอยู่นะครับแล้วก็ยิ่งลักษณะของตัวค่าเงินบาทนะครับแข็งค่าเนี่ยก็ได้รับผลกระทบในเชิงลบนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ เค ซี อี เนี่ยอาจจะต้องลงมาดูแนวรับกันแถวๆ ยี่สิบสามจุดห้า หรือ ยี่สิบสาม บาทนะครับแล้วค่อยเข้าซื้อดีกว่าครับยังไม่ซื้อแถวนี้ครับต้องรอให้มีการเบรกแนวต้านที่ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปให้ได้ก่อน ตรงนั้นเนี่ยการแรลลี่ในรอบใหม่จะกลับมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เซนติเมนต์ยังไม่มาครับสำหรับตัวของ เค ซี อี
ค่ะ
ส่วนตัวของ ฮาน่า นะครับ โครงสร้างเนี่ยก็เป็นภาพขาขึ้นนะครับ ค่อนข้างชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ ฮาน่า อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ เอ่อ กระแทกลงในระยะสั้น แต่ว่าแนวรับที่บริเวณ ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ สำหรับรอบนี้ ซึ่งน่าจะเป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับ เหนือ ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำ นิวไฮ อ่า ทะลุนะครับ ไปทดสอบแนวต้านที่ ยี่สิบเจ็ด หรือว่า ยี่สิบแปด บาทได้ เพราะฉะนั้นถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ ทั้งสามตัวเนี่ยเรายังชอบในตัวของ ฮาน่า ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตไปที่กลยุทธ์ตัว เซ็ต ห้าสิบ นะคะ
ครับ ในตัวของ เอ่อ เอส ห้าสิบ นะครับ ข้ามไปที่ ซีรีส์ Z เลยนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยการดิฟื้นแล้วก็การดีดกลับของตัว เอส ห้าสิบ แซด สองห้า นะครับ ก็เป็นลักษณะของการฟื้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ชั่วโมง แต่นะครับ แนวต้านที่ต้องติดตามก็คือ แปดสองห้า กับ แปดสองเจ็ด นะครับ ถ้าตัวของการฟื้นและดีดกลับเนี่ยยังไม่ทะลุ แปดสองเจ็ด ยังแนะนำให้เน้นการ Open Short ครับ เนื่องจากโครงสร้างของการลงยังมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีโอกาสที่ตัวของ เอส ห้าสิบ แซด สองห้า เนี่ยจะหลุดแนวรับที่ แปดหนึ่งแปด นะครับ ลงไปแล้วลงต่อไปที่ แปดหนึ่งศูนย์ แปดร้อย มีสูงครับ เพราะฉะนั้นเด้ง short แปดสองสอง แปดสองห้า เด้ง short ครับ สำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ แซด สองห้า แล้วกำหนดให้การยืนเหนือ แปดสองแปด เป็นจุด stop loss สำหรับการ short ในรอบนี้ครับผม
ค่ะ ทิศทางของค่าเงินบาทนะคะในช่วงนี้มีความผันผวนสูงเหลือเกินนะคะ พี่รองขอกลยุทธ์หน่อยนะคะ
ครับ ก็การฟื้นแล้วก็การดีดกลับของตัวค่าเงินบาทเนี่ย เอ่อ ตามภูมิภาคนะครับ เพราะว่าเราเห็นในตัวของค่าเงินเยนนะครับ ที่อ่อนค่านะครับ กลับขึ้นมาสำหรับรอบนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่ตัวของบาทเนี่ยนะครับ ก็จะมีทิศทางอ่อนค่าด้วยนะครับ สำหรับตัวของเยนเนี่ยมาโฟกัสก่อนนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะอ่อนค่าไปที่โซนบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเจ็ด เยนนะครับ ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งภาพเนี่ยมันเป็นลักษณะของการอ่อนค่าที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเนี่ยตัวของค่าเงินบาทนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะอ่อนค่าขึ้นไปถึงโซนบริเวณ สามสิบสองจุดสาม นะครับ แต่ว่าแนวต้านนะครับ แถวๆ สามสิบสองจุดหก เราคิดว่าไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของค่าเงินบาทนะครับ ในภาพหลักเนี่ยยังเป็นแนวโน้มของการแข็งค่าครับ ดังนั้นการ อ่อนค่าหรือการดีดกลับเนี่ย สามสิบสองจุดสอง สามสิบสองจุดห้า เด้ง short น่าจะดีกว่าครับสำหรับรอบนี้ แล้วก็ลงไปดูแนวรับกันแถวๆบริเวณ สาม สิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ นะครับ แถวๆนั้นจะเป็นจุด Take Profit สำหรับการเด้ง short ในตัวของค่าเงินบาทครับ
ค่ะ มาที่ Technical Pure ทองคำหน่อยค่ะ
ครับ ราคาทองคำ
เลยเป้าหรือยังนะคะ
sentiment นะครับ ราคาทองคำนะครับในภาพระยะสั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการปรับฐานนะครับ เพราะว่าโครงสร้างของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเหมือนจะ ชนแนวต้านแล้วก็ถึงเป้านะครับที่เป็นเป้าหมายในเบื้องต้นแถวๆบริเวณ สามพันแปดร้อย เหรียญนะครับไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยในตัวของเอ่อ ราคาทองนะครับ การฟื้นและดีดกลับเนี่ย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ กลายเป็นแนวต้านสำหรับการดีดกลับนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงที่ราคาทองคำเนี่ยอาจจะลงไปที่บริเวณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำนะครับถ้าจะเข้าซื้อหรือว่าจะ ดูนะครับสำหรับในรอบนี้เนี่ยนะครับว่าตรงไหนเป็นแนวรับที่น่าสนใจเนี่ยเราคิดว่าเอ่อราคาทองคำอาจจะลงไปนะครับได้ลึกถึง สามพันหกร้อยห้าสิบ หรือ สามพันหกร้อยสามสิบ นะครับแถวๆนั้นแล้วค่อยกลับมาโฟกัสในฝั่งรองครับ เพราะฉะนั้นราคาทองคำมีโอกาสต่ำกว่า สามพันเจ็ดร้อย ครับ แต่ สามพันหกร้อยห้าสิบ ย่อลองน่าจะดีกว่าสำหรับตัวของทองในรอบนี้ครับผม
ค่ะ มาต่อกันที่ตัวของ Bitcoin ในมุมมองของพี่รองนิดนึงนะคะ
ครับ สำหรับตัวของ Bitcoin ก็โครงสร้างไม่ดีนะครับ เพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยฟื้นแล้วก็ดีด rebound นะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่สามารถทำ high อ่า แล้วก็ผ่านแนวต้านสำคัญได้ เพราะฉะนั้นในตัวของ Bitcoin นะครับ ก็มองเป็น sideway down นะครับ แล้วก็เป็นทิศทางของการปรับตัวลดลงนะครับ ดูแนวรับในเบื้องต้นก่อนที่ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดลงไปด้านล่างนะครับ แถวแถวโซนบริเวณ เอ่อ ถ้าใช้เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ หนึ่งแสนสองพันห้าสิบ Bitcoin มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบ เพราะว่าภาพเนี่ยน่าจะเป็นการปรับฐานหลังจากที่ขึ้นมาจนครบในแง่ของตัวรอบระยะสั้นครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ในช่วงไตรมาสนี้ให้นักลงทุนทุกสินทรัพย์นิดนึงนะคะ
ครับ โครงสร้างของตัว เอ่อ Set Index นะครับ เราคิดว่าภาพในระยะกลางนะครับ น่าจะเป็นภาพของการปรับฐานหลังจากที่แรลลี่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงในแง่ของการย่อและปรับฐานในรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่แนวรับสำคัญนะครับ บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดสำหรับการเข้าซื้อนะครับ เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งนะครับ ถ้า Set Index นะครับ เป็นภาพของการฟื้นใหญ่ๆจริงเนี่ยนะครับ แนวรับที่ หนึ่ง พันสองร้อยสามสิบ จะต้องไม่หลุดนะครับ แล้วก็การหลุด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เนี่ยอาจจะถอยลึกนะครับลงไปได้ถึงโซนบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เป็นแนวรับสำคัญสำหรับการย่อลง อย่างไรก็ดีในภาพใหญ่เรายังเชื่อว่าจุดต่ำสุดนะครับผ่านไปแล้วนะครับ จุดต่ำสุดผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการฟื้นและดีดกลับระยะสั้นอาจจะไม่ผ่าน หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ไซด์เวย์ออกด้านข้างมากกว่าสำหรับตัวของ เซ็ต Index ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ครบถ้วนทุกสินทรัพย์ต้องกราบขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ นี่ค่ะ คือภาพรวมของแผนที่การลงทุนในตลาดหุ้นตลาดทอง และก็ตลาดคริปโตเคอเรนซีเจาะลึกไปที่ บิตคอยน์ นะคะ ยังคงมีโอกาสนะคะในการเลือกลงทุนและเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทย รวมไปถึงหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ภาพรวมของหุ้นรายตัวที่ทางนักวิเคราะห์ได้มีการคัดสรรเอาไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเกาะติดการลงทุนกับ TNN Wealth ของเราได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ ธนวรรณประชดและทีมงานสวัสดีค่ะ